อยากเป็น Citizen ต้องมี 5 ข้อนี้ อยากรู้ขั้นตอนการสมัคร Citizen วันนี้ฝ้ายจะมาบอกขั้นตอนการสมัคร Citizen แล้วก็คุณสมบัติที่เราจะต้องมีนะคะ จากประสบการณ์ตรง ตอนนี้ฝ้ายเป็นพลเมืองอเมริกันมาแล้วประมาณ 3 ปี ถ้าจำไม่ผิดนะคะ มาอยู่ที่อเมริกาปี 2018 แล้วก็ 3 ปีให้หลังก็สมัครสอบ Citizen ก็คือ 9 20 21 2021 อยากเป็นพลเมืองอเมริกันหรือ US Citizenship ต้องมีคุณสมบัติ 5 ข้อนี้ สวัสดีค่ะ แม่ฝ้ายจากช่อง Mommy'sDiary วันนี้เราจะมาแชร์ทริปในการสมัครเป็นพลเมืองอเมริกันกันนะคะ คุณสมบัติ 5 ข้อที่จะต้องมี ข้อที่ 1 ก็คือเราจะต้องเป็นผู้ที่ถือกรีนการ์ดแล้วก็อาศัยอยู่ในอเมริกาอย่างถูกกฎหมาย ข้อที่ 2 เราจะต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไป ข้อที่ 3 เราจะต้องมีที่อยู่อาศัยอยู่ในรัฐที่เราจะสมัครเป็นพลเมืองอเมริกัน ข้อที่ 4 เราจะต้องอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกามาแล้วเป็นเวลา 5 ปี หลังจากที่เราได้รับกรีนการ์ด หรือ 3 ปีในกรณีที่เราแต่งงานนะคะ ข้อที่ 5 เราจะต้องเป็นบุคคลที่ไม่ต้องโทษคดีร้ายแรง ก็คือไม่มีโทษ ไม่ฆ่าคนตาย ไม่ขายยาเสพติด คดีร้ายแรงต่างๆ จะต้องไม่มีเลยนะคะ นี่ก็คือคุณสมบัติ 5 ข้อ ลอง checklist ตัวเองดูหรือยังคะว่ามีครบทั้ง 5 ข้อหรือเปล่า ถ้าเรามีคุณสมบัติครบทั้ง 5 ข้อแล้ว เรามาดูขั้นตอนการสมัคร US Citizen กันนะคะ อันดับแรกเลย ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ของ USCIS นะคะ แล้วเขาจะมีแบบฟอร์มที่ชื่อว่า N400 ค่ะ หน้าตาของแบบฟอร์ม N400 เดี๋ยวฝ้ายจะแปะไว้ให้นะคะด้านล่าง ก็คือเราเข้าไปกรอกแบบฟอร์ม N400 นะคะ สามารถกรอกได้ทั้งเป็น paper ก็คือเราปริ้นกระดาษออกมาแล้วก็มากรอกเองนะคะ ให้เรากรอกด้วยปากกาหมึกสีดำค่ะ หรือว่าเราสามารถกรอกทางออนไลน์ก็ได้นะคะ ก็คือเข้าไปในออนไลน์แล้วก็กรอกได้เลย แล้วก็ส่งแบบฟอร์มทางออนไลน์ได้เลย ต่อไปนะคะ ข้อที่ 2 ก็คือค่าธรรมเนียมในการสมัคร เมื่อกี้ฝ้ายบอกว่าเราสามารถปริ้นออกมาก็ได้ หรือว่าสมัครแบบออนไลน์ก็ได้ ทีนี้ค่าธรรมเนียมมันก็จะต่างกัน ก็คือถ้าเราสมัครแบบปริ้นออกมาแล้วก็ส่งอีเมลไม่ใช่ส่งอีเมล ส่งเมลไป ค่าสมัครมันจะอยู่ที่ 760 เหรียญ อันนี้บวกค่าพิมพ์ลายนิ้วมือแล้วนะคะ แล้วก็ทางแบบออนไลน์ก็จะถูกลงมาอีก แบบออนไลน์ก็ 710 เหรียญค่ะ อันนี้ก็คือบวกค่ารวมค่าพิมพ์ลายนิ้วมือด้วยเหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะ เอกสารที่ต้องใช้ เราจะต้องใช้เอกสารอะไรบ้างในการสมัครสอบ US Citizen นะคะ อันแรกเลยที่ขาดไม่ได้ก็คือ 1 เราจะต้องถือกรีนการ์ดใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็จะต้องมีสำเนากรีนการ์ดด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังค่ะ อันที่ 2 ก็คือรูปถ่าย 2 ใบ ให้ใช้ขนาด2คูณ2นิ้วนะคะ แล้วก็ให้เราเขียนชื่อแล้วก็เลข case number ที่มันเป็น A แล้วก็มี number ของเราค่ะ ด้วยดินสอไว้ด้านหลังรูปนะคะ เขียนเบาๆนะคะ ไม่ต้องกดแรง แต่เท่าที่ทราบมากฎล่าสุดก็คือเราไม่ต้องส่งรูปถ่ายแล้วก็ได้นะคะ อันนี้ต้องลองไปเช็คในเว็บอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือการจ่ายค่าธรรมเนียมนะคะ ในการจ่ายค่าธรรมเนียมเนี่ยเราสามารถจ่ายเป็นเช็ค เขียนเช็คสั่งจ่ายไปที่ U.S. Department of Homeland Security อันนี้ต้องเขียนชื่อเต็มไปเลยนะคะ ห้ามย่อเด็ดขาด หรือว่าเราจะจ่ายเป็น money order ก็ได้นะคะ แล้วก็เข้าไป Google ดูว่าเราสามารถซื้อ money order ในสถานที่ใกล้ๆเราได้ที่ไหนบ้างนะคะ และนี่ก็คือคุณสมบัติและก็ขั้นตอนในการสมัครสอบเป็น US Citizenship นะคะ เพื่อนๆ คนไหนที่กำลังคิดว่าจะสอบดีไหม ตอนนี้หรือว่าจะรออีกสักนิด ลองฝึกทำข้อสอบแล้วก็เข้าไปหาข้อมูลในเว็บไซต์เก็บข้อมูลไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราพร้อมแล้วก็ยื่นใบสมัครแล้วก็สอบได้เลย สรุปให้ง่ายๆนะคะ คุณสมบัติที่เราจะต้องมีก่อนที่เราจะสมัครสอบเป็น US Citizenship 1. เราต้องเป็นผู้ที่ถือกรีนการ์ดแล้วก็อาศัยอยู่ในอเมริกาอย่างถูกกฎหมาย เราจะต้องมีอายุ 18 ปี เราจะต้องมีที่อยู่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกา เราจะต้องอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกา เป็นเวลา 5 ปีหลังจากที่เราได้รับกรีนการ์ดหรือว่า 3 ปีหลังจากที่เราได้รับกรีนการ์ดในกรณีที่เราแต่งงานนะคะ และสุดท้ายก็คือเราจะต้องเป็นบุคคลที่ไม่ต้องโทษนะคะ ไม่มีคดีร้ายแรง คราวนี้ฝ้ายอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ตรงนะคะของฝ้ายในการสมัครสอบ ว่าเราทำอะไรบ้าง แล้วเรารอนานไหม ซึ่งในแต่ละเขตแต่ละรัฐเนี่ยระยะเวลาในการรอมันก็จะไม่เท่ากันนะคะ ของฝ้ายก็คือฝ้ายจะสมัครหลังจากวันที่เราไปต่ออายุกรีนการ์ด2 ปีเป็น 10 ปีนะคะ ในวันที่เราไปสัมภาษณ์กรีนการ์ด10 ปีเนี่ย ทาง เจ้าหน้าที่ของ USCIS เนี่ยเขาก็จะบอกว่า โอ้คุณสมบัติของเราเนี่ยผ่านแล้วเราสามารถสมัครสอบเป็นพลเมืองอเมริกันได้แล้ว เราอยากจะสมัครไหมสมัครเลยไหมเขาก็จะถามนะคะ ก็คือวันนั้นพอฝ้ายไป สัมภาษณ์กรีนการ์ด10 ปีผ่านแล้วเนี่ย พอกลับมาถึงบ้านฝ้ายก็กรอกใบสมัครออนไลน์ แล้วก็ ส่งเอกสารไปเลย แล้วก็จ่ายค่าธรรมเนียมเลยนะคะ ก็คือแบบ ตอนนั้นคือตื่นเต้นมากกังวลมากด้วยว่าจะเฮ้ยเราจะทำได้หรือเปล่านะอะไรเงี้ย เสร็จแล้วพอ ช่วงนั้นมันเดือนมีนานะคะ ฝ้ายส่งไปเดือนมีนา แล้วก็ได้รับเลขเคสเลขอะไรประมาณ2 อาทิตย์หลังจากที่ส่ง เสร็จแล้ว ประมาณ 2 เดือน เราก็จะได้รับ อีเมลมาบอกวันว่า เราจะสอบวันไหน แล้วก็ให้เราเตรียมตัวนะคะ trick ในการเตรียมตัวของฝ้ายก็คือฝ้ายจะเข้าไปใน YouTube แล้วก็ พิมพ์เป็นภาษาไทยเนี่ยนะคะว่า ข้อสอบ citizenship แล้วก็ฝ้ายก็จะฟัง เราจะฟังฉบับที่เป็น ภาษาไทยด้วย แล้วก็ภาษาอังกฤษด้วย ซึ่งส่วนตัวเราเป็นคนไม่ชอบอ่านเลยค่ะ เพราะว่าอ่านแล้วคือ มันจะง่วงนอน แล้วก็ คือเหมือนเป็นคนสมาธิสั้นอะแต่ว่าเราอะเป็นคนที่ฟังได้ดี เราก็จะฟัง ฟังเสร็จแล้วเราก็จะจดบันทึก เราก็ฟังแบบซ้ำๆหลายๆรอบ แล้ว trick สำคัญของฝ้ายเองนะคะ พอฟังเสร็จแล้วเนี่ย เราจะเอามาเขียนสรุป ในความเข้าใจของเราเอง ไม่ได้แบบ Copy เข้ามานะคะ อันนี้ก็คือ trick ในการแบบ เตรียมตัวนะคะ พอเสร็จแล้ว พอเรารู้สึกว่าเราเตรียมตัวแบบเออมั่นใจแล้วอะไรเงี้ย วันที่เราได้รับจดหมาย บอกวันที่ว่าให้เราไปสอบเนี่ยนะคะ คือวันที่เข้าไปคือตื่นเต้นมาก แล้วมันเป็นช่วงโควิดก็คือ ไม่ให้ใครไปเลย ไม่ให้ใครเข้าไปข้างในกับเราเลยนะคะ แต่ว่าปกติเขาก็ไม่ให้เข้าไปอยู่แล้ว เนาะแต่อันนี้ก็คือ เขาจะเข้มงวดมากกว่าเดิมอะค่ะ ก็คือว่า จะต้องเวลาจะต้องเป๊ะพอเราไปรออยู่ที่นั่นน่ะ ถ้าเราไปก่อนเวลาเขาก็จะไม่ให้เราเข้าไป ในออฟฟิศนะคะ เราจะต้องรอ จนถึงแบบเวลาจริงๆ ประมาณ 15 นาทีก่อนเวลาสัมภาษณ์ ตอนที่เราไปสัมภาษณ์ของฝ้ายได้เป็น เจ้าหน้าที่ผู้ชายนะคะ มาจากบรูไนน่าจะมาจากบรูไนถ้าจำไม่ผิด เจ้าหน้าที่ก็คือใจดีมากนะคะ คอแห้ง พูดเยอะคอแห้ง ก็คือเจ้าหน้าที่ก็คือใจดีมาก เขาก็จะ ข้อสอบเรามันก็จะเป็น part แบบ English test ก็คือฟังพูดอ่านเขียน เขาก็จะถามข้อมูลที่เรากรอกไปใน N400 ในแบบฟอร์ม N400 นะคะ ก็คืออันนี้เราก็ไม่ต้องจำอะไรมากอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นข้อมูลของเราเอง มันเป็นความเข้าใจของเราเอง แต่เพียงแต่ว่าบางทีมันจะประหม่าว่าเราฟังไม่ชัดหรืออะไรเงี้ย แต่ถ้าเราฟังแล้วเราไม่เข้าใจเนี่ย ให้เราถามเจ้าหน้าที่ได้อีกรอบนึงนะคะ ก็คือถามไปเลยว่า excuse me, can you say it again? Sorry, what did you say again? ก็คือถามได้เลยนะคะ พอเขาถามแบบประวัติเราเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะถามชื่อนู่นนี่นั่นว่าเราอยู่ไหนมาก่อน ย้ายมาเมื่อไหร่ รู้จักเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือถามข้อมูลทั่วไปเลยนะคะ เหมือนแบบสัมภาษณ์แบบชีวิตส่วนตัว แล้วพอผ่านEnglish test แล้วเนี่ย ที่เขาดูskill ของเราแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็จะไปแบบcivics test ก็จะเป็นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์การปกครองของสหรัฐอเมริกา อันนี้มันก็จะมีข้อสอบที่ฝ้ายบอกว่าฝ้ายฝึกฟังมาจากใน YouTube นะคะ อันเนี้ยเขาก็จะถามเราจะต้องผ่าน 100% 100%เนี่ยไม่ใช่ 100 ข้อนะคะ เขาจะถามเราประมาณ 10 ข้อ แต่ถ้าเราผ่าน 6 ข้อแล้วเขาก็จะหยุดถามเราทันที ก็คือผ่าน 60% ถ้าเราผ่าน 60%แล้วเขาก็จะทดสอบข้อเขียนของเรา ด้วยการถามคำถาม แล้วก็ให้เราเขียน มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ คือก่อนเข้าไปสอบเนี่ย เราก็จะประหม่าว่ามันจะต้องเป็นการเขียนแบบเป็น paragraph เลยไหม เป็นแบบว่าเขียน passage ยาวๆเลยไหม แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะคะ เขาจะถามคำถามแค่ง่ายๆว่าใครเป็นแบบว่าประธานาธิบดีคนแรกอะไรอย่างเงี้ย ว่าคือใครแล้วเราก็เขียนชื่อลงไป แต่ว่าคำถามในวันนั้นเนี่ย ก็คือยอมรับตรงๆว่าลืมไปหมดแล้ว เพราะว่ามันก็ตื่นเต้นด้วยอะไรด้วยเนาะ แต่ก็คือหลักๆก็คือประมาณนี้ค่ะ ก็คือไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆลองฝึกดูนะคะ ฝึกเตรียมตัวให้พร้อม แล้วก็วันไปสอบก็คือทำใจให้สบายๆ มั่นใจในตัวเองนะคะ ก็อันนี้ก็คือประสบการณ์ตรงประสบการณ์ส่วนตัวของฝ้ายเองนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆมั่นใจแล้วก็ใครที่คุณสมบัติผ่านแล้วอยากให้สมัครเลยนะคะ ก็คือไม่ต้องรอเนาะสมัครได้เลยค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ แล้วก็คุณสมบัติขั้นตอนในการสมัครสอบ U.S. Citizen เท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามอัปเดตคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ แค่เข้ามาดูก็ทำให้ใจฟูแล้วค่ะ บ๊ายบาย